ไปครับพี่น้องมื้อนี้ไปหา ใส่เบ็ดปลาไหลกัน ตามลุ่มน้ำฮีตามภาษาชายลุ่ม ไปครับจะได้จักหูได้ยักโตกัน ถ้าเบิกผลงานนี้เท่านึงครับไปกันเลย นี่ครับมากับเซียนบอล ไปไป นะ มาครับพี่น้องหูเลยครับ จักหูปูจักหู น้ำเลย เดี๋ยวเขาไป ข้างในไก่ครับ